มันมีน้ำกระเพื่อมอ่ะอุ๊ย กัดโดนด้วย โดนแล้วโอ้โหกัดโดนแล้วครับผม นึกว่ากัดไม่โดนอยู่นึกว่าหลุด โดน ใหญ่แน่เนี่ยใหญ่แล้ว ไม้เดียว ตามร่อง โดนแล้วเต็ม พอแป๊บ โดนที่คันนี้โดนเลยบินเลย ถือว่าแม่นจริง โดนครับผม โอ้โหโดนแล้วครับผม กระเด็นเลย ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีอีกหนึ่งวัน ก็ออกมาหมายนาเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ามาซ้ำหมาย ที่คลิปล่าสุดเนี่ยครับผม เพราะว่าล่าสุดนี่คือเข้ามาตอนเย็นแล้วก็มาเจอปลา กัดผิดอยู่หลายที่ครับผม ก็มันหมดเวลามันมืดซะก่อนนะก็เลย ได้ไปแค่แต้มเดียวเมื่อคลิปที่แล้ว <laughs> ก็วันนี้ก็ออกมาประมาณ9 โมงกว่าๆครับผม ลองมาซ้ำดู แต่วันนี้มีแดดนะ วันนี้ฝนไม่ตกครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนบ่ายๆเย็นๆมันจะตกหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูครับผมว่าจะมีแต้มหรือเปล่าวันนี้ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม น้ำขึ้นเยอะนะเนี่ยน้ำขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ยขึ้นมาล้นถนนเลยครับปกติไม่มีเลยนะ สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ย แล้วก็มีตรงนู้นเป็น โล่งๆนะ นาโล่งๆโอเคครับผมก็เดี๋ยวไปลองดูซิว่ามันจะเจอตัวหรือเปล่าวันนี้ เมื่อวานนี้เจอนะแต่ว่าไม่มีเวลาวันนี้จะเจอหรือเปล่าไม่รู้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมไปลุยกันเลย เฮ้ยมีตัวด้วยครับผม เหมือนมันโดดหนีนะ ผมเดินมาแล้วเห็นมันหวั่นนะครับก็เลยเดินมาตีดู มันมีน้ำกระเพื่อมอ่ะอุ้ย กัดโดนด้วย โดนแล้วโอ้โหกัดโดนแล้วครับผมอุ้ย นึกว่ากัดไม่โดนอยู่นึกว่าหลุด สายสวยเลย มันมีปลาอุ้ย สายสวยเลยครับ โอ้โห ว้าย หัวเป็นโล <laughs> ว่าแรงดิ้นทำไมมันไม่เยอะเลย หัวโตครับผม สายเหยื่อไปไหนแล้ว นี่เหยื่อหลุดไปแล้วครับผม ดูตัว <laughs> ใหญ่อะเนี่ยดูดิ มันเหมือนไล่กัดไอตัวนึงโดดมาทางเนี้ยทางขวามือเนี่ย ผมก็เดินเข้ามาเรื่อยๆครับผมแต่ว่ามันมีอะไรกระเพื่อมวันวันอยู่ชายๆตามเนี้ยครับผมก็ลองตีใส่ไปแค่2ไม้ กัดเลย ปล่อยไปครับผมหัวมันโตนะ ดูดิใหญ่อะเนี่ย <laughs> โอเคลุยต่อครับผม กัดเม่นยางแคะ สีดำ นี่เหยื่ออยู่ในนี้ ปล่อยนะครับผม ปล่อยตรงนี้นะใกล้ๆเนี่ย ไปแล้วครับผม โอ้โหถ้าอ้วนก็น่าจะเป็นโลนะ ปลาขึ้นน้ำเมื่อกี้ ตีไปไหนนะ
เดี๋ยวรอตอนกลับผมจะลงไปงมเหยื่อพี่
โอ้โหเทม ขัดไม่โดน
ตัวใหญ่เห็นตัวดำปีเลย
ทำปีเลย
แม่พี่ก็มัวมองตรงนู้น
ม่วงเนี่ยวันวางฝนทั้งนู้นนะ โอ้ใหญ่นะ
ใหญ่พี่ใหญ่
เฮ้ยอ๋อ โหเบลอเลย
ตัดที่ให้ตั้งใจตลอดเลย เปลี่ยน
กัดอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย โดนแล้วเต็มโอ้โห หลุด
ใหญ่ด้วย
ไม่ใช่วันของเราจริง
ชีวิต
หลุด
ขนาดวัดแรงขนาดนั้นหลุดได้ไงวะหรือว่าผมจะอัด อะไรออก
โดน ใหญ่แน่เนี่ยใหญ่แล้ว โดน ใหญ่แน่เนี่ยใหญ่แล้ว ไม้เดียว ตามร่อง รอดแห้ว ไม่ใหญ่เท่าไหร่ มาแล้วครับผม หลังจากปล่อยไปหนึ่งตัวแล้วก็ไม่เคยเจอปลาเลย มาแล้วแต้มแรกอย่างเป็นทางการ พอได้เนี่ยสัก
อ้วนนะ
ครึ่งโล อ้วนตุ๊บเลยเนาะ
ใช่พี่
โอเคแต้มแรกครับผม หลังจากปล่อยตัวแรกไปแล้วก็หลุดไปสอง
ดันไปบอกด้วย
พอจะได้ตัวอย่างเป็นทางการนี่ก็ โอ้โหครึ่งค่อนวันแล้วนะครับผมฝนก็จะตก ก็ประมาณสัก ครึ่งโลน่าจะได้ครับเนี่ย กัดเม่นยางแคะ ลุยต่อครับผม ฝนก็เริ่มมาแล้วนะ ดันน้ำ ไม่กัดนะครับ ดันมานี่ยังไม่กัดเลยป่า กัดไม่โดนอีกไอตัวดันแล้วครับผม โถขายก่อนครับ ขายก่อนมุด วัดวืดมาเลย ตัวไม่ใหญ่นะกัด ป๊บแป๊บ โดนที่คนนี้โดนเลยบินเลย โดนที่คนนี้โดนเลยบินเลย ตัวตายแล้วมั้งเนี่ย นี่ <laughs> เข็ดเกิดหลุดเลย เนี่ยตัวประมาณนี้ครับผม ดูเข็ดหลุดเลย ดัน กัดอยู่ประมาณเนี้ย ผมเก็บนะครับผมเพราะว่ามันก็ได้ปลาเค็มนะ กัดเป็นยางแคะสีดำ แต้มที่สองอย่างเป็นทางการ หลุดอย่างเดียวนะครับหลุดโอ้หลุดสองสามตัวเนี่ย ที่หลุดนะใหญ่ๆนะไอตัวนี้แบบชิ่งมายังไม่หลุดอีก ไปลุยต่อครับผม กัดลูกปลาข้างหน้าเลย จังหวะตีเหยื่อพอดี ไปคนละทิศละทางเลย ตีได้แม่นจริงอุ๊ย โดนครับผม ไปคนละทิศละทางเลย ตีได้แม่นจริงอุ๊ย โดนครับผม <laughs> มาแล้วแต้มที่สาม โอ้ยมาแล้วครับผม มันกัดลูกปลาอยู่ทางขวานะแต่ตีไปทางซ้าย <laughs> ผิดช่องในเรื่องทุกที มาแล้วครับผม กัดเม่นยางแคะ เต็มปาก แต้มที่3อย่างเป็นทางการ ปลากัดลูกปลาอยู่ขวามือครับผมแต่ผมตีไปแล้วว่า ตีผิดตีไปทางซ้ายห่างเยอะเลยนะไอ้นี่มาไงไม่รู้กัดปั๊บเลย โอเคลุยต่อครับผม แบตก็เหลือแค่ก้อนเดียวหมดแล้วเนี่ย โอ้โหโดนแล้วครับผม กระเด็นเลย โอ้โหโดนแล้วครับผม กระเด็นเลย เจม ฮะ กัดล่องนี้กัดล่องนี้ แต้มที่5 <laughs> ฝนก็มาแล้วครับผม นี่แต้มที่5ครับ เม่นยางแคะสีดำเต็มปากเลย ก่อนที่แรกผมว่าจะกลับบ้านแล้วครับผมแบตมันหมด ก็เลยแวะเข้ามาอันนี้อีกหน่อยครับผมเป็นทางผ่านพอดีไง ได้เรื่องเลย แต้มที่4ครับผมแต้มที่4อย่างเป็นทางการ <laughs> โอเคลุยต่อ ครับผม ก็วันนี้ ก็พอแล้วครับผม แบตก็หมดนะครับตอนนี้แบต 5-6 ก้อนนะครับผมที่ใช้เนี่ย หมดทุกก้อนครับผม ก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วครับผม แล้วก็เย็นแล้วครับเนี่ยประมาณ 5:30 ก็สรุปผลงานนะครับผมก็ได้4แต้ม หลุดไปประมาณ 3-4 ตัวครับผมวันนี้หลุดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยหลุดอะ ก็พอแล้วครับผม ทีแรกว่าจะกลับตั้งนานแล้วครับผมก็แวะมานานี้ อีกได้ไปแต้มอีก <laughs> เป็น4ทั้งหมด5ครับผมแต่ว่าปล่อยไป1โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้4แต้มกันครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม ไปครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ